เห็นกล้วยมันร่วงไหม กล้วยหอมซึ่งกันและกันเนาะ สวัสดีนะจ้า ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่รับชมคลิปให้นะจ้า สวัสดีจ้าปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่เด้อ ปีกล้วยออกใหม่ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ <laughs> โอ้ย จ้ะ มะกรูดกระดก เห็นกล้วยมันร่วงไหม กล้วยหอมไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเนาะ ก็อวยพรให้นกพี่น้อง อวยพรให้นกมีความสุขให้อยู่มีความสุข เราไม่เบียดเบียนซึ่ง ง้อยต่อตากแดดอยู่นั่น นกไก่นา อยู่ดีมีความสุขนะลูกนะ อยู่ให้มีความสุขนะจ้า เรา จ้ะ มะกรูดกระดก ปลูกไว้แล้วก็เป็นแบบขึ้นกับธรรมชาติด้วยนะจ๊ะ เป็นอย่างค่อยเว้าดังบ่ได้เนาะค่อยเว้าคอยแท้ โอ้ย ปีออกใหม่พี่น้อง สวัสดี สวัสดี บ่ได้เอาเสียมมาขุด ที่ดึงเอาจากกอนึง ปลูกไว้แล้วก็เป็นแบบขึ้นกับธรรมชาติด้วยนะจ๊ะ กัด ใบชะพูก็งามงาม มะรุมก็ออกดอกเต็มต้นเลยจ้ะ มะรุมก็ออกดอกเต็มต้นเลย ร่วงเต็มหลังคาเลยจ้ะ เอ้ยเพื่อนๆดูนกเห็นนกไหมจ๊ะ นกไก่นาพี่น้องนกไก่นา นกไก่นกไก่นาง้อยต่อท้องฟ้ามื้อนี้ สดชื่นแจ่มใสจ้า เดินเลาะไปดูมะกรูดสักหน่อยที่มะกรูดเป็นอย่างไรเนาะมะกรูดมะกรูดร่วงเต็มหลังคาเลยจ้ะ เอ้ยเพื่อนๆดูนกเห็นนกไหมจ๊ะ นกไก่นาพี่น้องนกไก่นา นกไก่นกไก่นาง้อยต่อ ได้แล้ว ต้นเดียวก็พอ จ้าขอบคุณจ้ะ นี่จ้ะ ใบยะนางใส่แกงหน่อไม้ เอากระ นี่จ้ะ ใบยะนางใส่แกงหน่อไม้ เอากระ กล้วยหอมกำลังใหญ่ กำลังงาม อากาศท้องฟ้ามื้อนี้ สดชื่นแจ่มใสจ้า เดินเลาะไปดูมะกรูดสักหน่อยที่มะกรูดเป็นอย่างไรเนาะมะกรูดมะกรูดกอ หลังบ้านบ่แม่นของเฮาของเพิ่น <laughs> ตะไคร้ก็มี มาเลาะเข้าสวนยุงกัดยุงกัดพี่น้อง ยุง นี่จ้ะ ใบยะนางใส่แกงหน่อไม้ เอากระท้องฟ้ามื้อนี้ สดชื่นแจ่มใสจ้า เดินเลาะไปดูมะกรูดสักหน่อยที่มะกรูดเป็นอย่างไรเนาะมะกรูดมะกรูด ได้แล้วได้แล้ว <laughs> ไปแล้ว เป็นอย่างค่อยเว้าดังบ่ได้เนาะค่อยเว้าคอยแท้ โอ้ยปีออกใหม่พี่น้องสวัสดี สวัสดีปัดมันชื่นยุงมันหลายพี่น้องยุงหลาย นี่ต้นคาก็งามงาม ต้นคาก็งามงามต้นกล้วยก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำโอ้ย จ้ะ มะกรูดกระดก เป็นอย่างค่อยเว้าดังบ่ได้เนาะค่อยเว้าคอยแท้ โอ้ยปีออกใหม่พี่น้องสวัสดี สวัสดีกอ หลังบ้านบ่แม่นของเฮาของเพิ่น <laughs> ตะไคร้ก็มี นี่จ้ะ ใบยะนางใส่แกงหน่อไม้ เอาเข้าสวนพี่น้อง <laughs> เข้าสวนเก็บใบยะนาง นี่จ้ะ ใบยะนางใส่แกงหน่อไม้ เอากระกอ หลังบ้านบ่แม่นของเฮาของเพิ่น <laughs> ตะไคร้ก็มี ปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่เด้อ ปีกล้วยออกใหม่สวัสดีสวัสดีปีใหม่ <laughs> เป็นหยังค่อยเว้าดังบ่ได้เนาะค่อยเว้าคอยแท้ โอ้ยปีออกใหม่พี่น้องสวัสดี สวัสดี ปลูกไว้แล้วก็เป็นแบบขึ้นกับธรรมชาติด้วยนะจ๊ะปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่เด้อ ปีกล้วยออกใหม่สวัสดีสวัสดีปีใหม่ <laughs> แต่มันมีกล้วยร่วงอยู่ตรงนั้น กระลอกมากิน กระรอกมากินกล้วย ต้นมะละใบชะพูงามๆจ้า ชะพูงามๆ อากาศมันชื่นยุงมันหลายพี่น้อง ยุงหลาย นี่ต้นคาก็งามงาม ต้นคาก็งามงาม ต้นกล้วยก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เห็นกล้วยมันร่วงเลย กล้วยหอมจ้าขอบคุณจ้ะ บ่ได้เอาเสียมมาขุด ที่ดึงเอาจากกอนึง นี่จ้ะ ใบยานาง ใส่แกงหน่อไม้ เอากระตามาใส่เลย <laughs> เอากระตามาใส่เลยจ้า ตุ่มกำลังออกดอก โดนฝน ดอกมะรุมไปลวกจิ้มก็อร่อยเด้อพี่น้องเด้อ อร่อย อร่อย แซ่บแซ่บ ได้แล้ว ต้นเดียวก็พอ โอ้ย จ้ะ มะกรูดกระดก ได้แล้ว ต้นเดียวก็พอ ปลูกไว้แล้วก็เป็นแบบขึ้นกับธรรมชาติด้วยนะจ๊ะ ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> ไปแล้ว ตุ่มกำลังออกดอก โดนฝน ดอกมะรุมไปลวกจิ้มก็อร่อยเด้อพี่น้องเด้อ อร่อย อร่อย แซ่บแซ่บ อากาศมันชื่นยุงมันหลายพี่น้อง ยุงหลาย นี่ต้นคาก็งามงาม ต้นคาก็งามงาม ต้นกล้วยก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ นี่จ้ะ ใบยานาง ใส่แกงหน่อไม้ เอากระ มาเลาะเข้าสวน ยุงกัด ยุงกัดพี่น้อง ยุง นี่จ้ะ ใบยานาง ใส่แกงหน่อไม้ เอากระ บ่ได้เอาเสียมมาขุด ที่ดึงเอาจากกอนึง ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> ไปแล้ว ปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่เด้อ ปีกล้วยออกใหม่ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ <laughs> กอ หลังบ้าน บ่แม่นของเฮา ของเพิ่น <laughs> ตะไคร่ก็มี ร่วงเต็มหลังคาเลยจ้ะ เอ้ยเพื่อนๆดูนกเห็นนกไหมจ้านกไก่นาพี่น้องนกไก่นา นกไก่นกไก่นาง้อยต่อกัด ใบชะพูก็งามงาม มะรุมก็ออกดอกเต็มต้นเลยจ้ะ มะรุมก็ออกดอกเต็มต้นเลย ร่วงเต็มหลังคาเลยจ้ะ เอ้ยเพื่อนๆดูนกเห็นนกไหมจ้านกไก่นาพี่น้องนกไก่นา นกไก่นกไก่นาง้อยต่อ ง้อยต่อตากแดดอยู่นั่นนกไก่นา อยู่ดีมีความสุขนะลูกนะอยู่ให้มีความสุขนะจ้า เราปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่เด้อ ปีกล้วยออกใหม่สวัสดีสวัสดีปีใหม่ <laughs> เข้าสวนพี่น้อง <laughs> เข้าสวนเก็บใบยะนาง เห็นกล้วยมันร่วงไหม กล้วยหอมไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเนาะ ก็อวยพรให้นกพี่น้องอวยพรให้นกมีความสุขให้อยู่มีความสุขเราไม่เบียดเบียนซึ่งกัน ใบ